หนูดีมันด้วยจ้า เมียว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 
เมียวเมียวเมียว
เมียว
เมียวเมียว
เมียวเมียว
พี่ดี วันนี้เราตามหา
เหมียวยังไม่เจอเลยเหมียว
ใช่เราตามหาแมวเหมียวเราอะทั่วบ้านแล้วยังไม่เจอไม่รู้ไปไหนเนี่ยเอ๊
หรือว่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ตรงไหนน้องนาย
ตรงนี้ เราต้องเรียกมัน
เรียกว่ายังไง อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นมันไม่ใช่เรียกเหมียวอันนั้นมันเรียกลิงเฮ้ย
เหมียวชอบเล่นอันนี้ เหมียวชอบเล่นอันนี้
ไม่มีเลยน้องนาย พี่ดี
มันครับต้องหาอะไรดีกว่าครับ
มามีตามหาเหมียวคุณเขาเจอเหมียวไหมไหนไหนคุณ
อุ้ยเจ้าเหมียว เอ๊ะ
ไหน เฮ้ย
อ๋อมันคือดาบเหมียวชื่อมันคือดาบเหมียว
มันเป็นดาบยักษ์เขียวเนี่ยมันไม่ใช่ดาบเหมียวอะไรเลยเนี่ยดูสิหน้าเหมือนยักษ์เขียวเลยไม่ใช่ขุนเขา เฮ้ยเฮ้ยพี่ดี เฮ้ย เฮ้ย พี่ดีนั่นใครอ่ะ ใครอ่ะพี่ดี เฮ้ยเฮ้ยพี่ดีตามไปดูเร็วพี่ดีเฮ้ย ใครอ่ะ เฮ้ย พี่ดีเขาวิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยพี่ดีเขาหายไปเลยอ่ะ เฮ้ย ท่าทางแปลกๆนะเนี่ยเมื่อกี้อ่ะคุณลุงคนนั้นน่ะ
มันครับไม่เห็นเลยครับ
ยังไม่ได้หาเลยคุณ
มันหนูวิ่งตามเขาไปเมื่อกี้
ไม่เราต้องไปดูอีกรอบนึงเนี่ยเมื่อกี้เขาหายไปที่หลังบ้านเราอ่ะพี่ดีไป มาลองไปสำรวจดูอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้เอ๊ะ ตรงนี้จะมีไหมนะพี่ดี
ไม่มี
ไม่มีหรอ เอ๊ะแล้วตรงไหนจะมีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีหรอน้องนาย
ใช่ครับ
เอ๊ะไม่มีเอ๊ะหรือว่าจะเป็นแถวๆนี้หรือเปล่า เราเดินหาจนทั่วแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่ดีหรือว่าจะอยู่ต้นไม้ต้นนี้ มีไหม ซ่อนอยู่ในใบไม้นี่ไหม
ไม่มี
ไม่มีหรอ เอ๊ะ เอายังไงดีพี่ดี ถ้าอย่างนั้นน่ะเราลองไปสำรวจหน้าบ้านดูดีไหมมันอาจจะมีอะไร อยู่หรือไม่คุณลุงก็อาจจะไปหน้าบ้านก็ได้
ไป
ไปไปดู
กันเถอะ
ไปดูหน้าบ้านดีกว่าพี่ดี
มามีหน้ามันอะไรอยู่หน้าบ้านอ่ะ
เฮ้ย พี่ดี นี่มันเต็นท์นี่นา เต็นท์ใครกันเนี่ยมาอยู่บ้านเราได้ยังไงพี่ดีเข้าไปดูในเต็นท์ดีกว่าเอ๊ะแปลกๆนะเนี่ยเดินไปหลังบ้านอยู่เฉยๆเต็นท์โผล่มาเลย มีอะไรอยู่ข้างในนี้ไหมพี่ดี
ไม่มีเลยอ่ะ
ไม่มีหรอมีไหมคุณเขา ไม่มี โอ้ย แล้วรอบๆเต็นท์นี่มีไหม พี่ดีเดินมาดูสิ
ไม่มีเลยมามี
ไม่มีอะไรมีไหมน้องนาย
ไม่
ไม่มีหรอ เอ้าแล้วนี่มันเต็นท์ใครกันเนี่ยมาอยู่บ้านเราได้ไง
หรือว่าจะเป็นของคุณลุงคนนั้นหรือเปล่า
ไปสำรวจที่อื่นดีกว่า
อะไรนะพี่ดี
ใช่ของคุณลุงเขาหรือเปล่า
คุณลุงแปลกหน้าคนเมื่อกี้น่ะหรออุ้ยไม่ใช่หรอกจะมาอยู่บ้านเราจะเข้าเอาเต็นท์มาไว้ได้ไง แล้วนี่ก็เดินตามหาอีเหมียวตั้งนานก็ยังไม่เจอเอ้า เฮ้ย เหมียวเหมียวเดินไปไหนเนี่ย เหมียว เอ้า เหมียวเหมียว เฮ้ยไอเหมียวมันหายไปแล้วอะหายไปไหนเนี่ยพี่ดีมามีว่าบรรยากาศวันนี้แปลกมากเลยนะ
เรารีบเข้าบ้านไหม
รีบเข้าบ้านเหรอแต่ว่าเราเหมียวหายไปอีกแล้วอะน้องนายเมื่อกี้อะ เฮ้ย ใครกันน่ะ เฮ้ยนั่นมันคุณลุงแปลกหน้าคนนั้นนี่นาแล้วก็อุ้มเจ้าหลงด้วยแมวเหมียวของเราพี่ดี เฮ้ยแล้วเขาก็ทำท่าทางลับๆล่อๆด้วยอ่ะ เฮ้ย
ไปดูหน่อยไหม
ไปดูเหรอพี่ดีไป ค่อยๆไปนะ เฮ้เขามาจับแมวเหมียวเราได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยพี่ดี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงคุณลุงแปลกหน้าคนนั้นนี่ไงดูสิเฮ้ย พี่ดีน้องนายเขาทำท่าทางแบบแปลกๆด้วยไหนพี่ดีลองทำท่าทางคุณลุงเอ้ยนั่นไงเฮ้ย ทำไมหรือว่า เขาอุ้มแมวเราเขาแมวเราไปทำอะไรหรือเปล่า ดูสิ เฮ้ย เขาหัวใหญ่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ดีพี่ดีลองไปเรียกเขาสิพี่ดีลองไปสะกิดคุณลุงดูสิพี่ดี คุณลุงคุณลุง คุณลุง เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี ดูสิทำไมหน้าคุณลุงอะว้าวว้าวว้าวดู เฮ้ย เป็นเลือดหรือเปล่าเนี่ยอย่าบอกนะว่าคุณลุงกินอีเหมียวเราไปแล้วอ้ายหนีแล้วน้องนายเฮ้ยเฮ้ยคุณลุงน่ากลัวมากเลย
อ้าวคุณครูวิ่งไล่พวกเราแล้ว
ว้าย เอ้ยน้องนายดูสิเฮ้ยวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้น้องนายพี่ดีเฮ้ยน่ากลัวมากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ดีน้องนายโดนคุณลุงจับแล้วอะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณลุงคนนี้น่ากลัวมากเลยแล้วเราจะหนีคุณลุงพ้นได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเอายังไงเราช่วยจับคุณลุงดีกว่าไหมพี่ดีเฮ้ยจับเลยน้องนายจับเลยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย จับจับจับ
มาไม่ครับ
เดี๋ยว
หยุดหยุดหยุด
มาไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรขุนหยุดหยุดหยุด
มาไม่ใช่ตัวนูเป็ดนะ
เอ้าแล้วเขาเป็นใครเนี่ยใส่แมสทำไม
ครับเขาเป็นปู่ยาว
คุณปู่
โอ้ยจำปูไม่ได้เลยเนี่ยนี่ปูเอง
ปู่ทำไมหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
โอ้โห ที่โตกันขึ้นหมดแล้วนะเนี่ยไม่เจอกันตั้ง5-6 ปีเลย
โอ้ยคุณปู่แล้วคุณปู่
โอ้ย
ไปกินเลือดที่ไหนมา
ปูเป็นลม
โอ้ยปู่เป็นลมแล้วอะอุ้ยคุณปู่แล้วคุณปู่ไปกินเลือดที่ไหนมาเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยกระดูกแมวอย่าบอกนะว่าคุณลุงกินแมวเข้าไปพี่ดี
อร่อย
เอ้ยคุณปู่กินแมวเข้าไป
โอ้ยอร่อยอร่อย
อร่อยด้วยพี่ดี
มันตีไก่มามี
อะไรนะ
มันตีไก่
มันคือไก่เหรอ
อืม โอ้ยโอ้ย
เอ้า ป๊าป๊า โอ๊ยทำไมวันนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนจังเลยป๊า
มันคือกระดูกไก่
มันคือกระดูกไก่
ใช่กระดูกแมวที่ไหนเนาะ
เอ้าแล้วทำไมตอนแรกบอกว่าเป็นคุณปู่
โอ้ยป๊าป๊าก็ซ้อมไว้นะสิหมี
ซ้อมอะไรป๊า
ซ้อมไว้เผื่อเป็นคุณปู่ไง
โอ้โหซ้อมเผื่อเป็นคุณปู่เหรอพี่ดี
อืมใช
เราก็ตกอกตกใจดูสิวิ่งหนีรอบบ้านเลยเด็กๆก็เหนื่อยมากเลยเนี่ย
่ แล้วทำอะไรกันเนี่ยเป็นอะไร
ก็นึกว่าคนแปลกหน้าเข้าบ้าน แล้วก็จับอีเหมียวไป
เหมียว
ใช่แล้วก็อุ้ยแย่แล้วป๊าป๊าอีเหมียวอ่ะมันถูกกินแน่เลย เพราะว่ามันหายไปออกจากบ้านไปเนี่ย
ฮะ อีเหมียวเหรอ่
ใช
หู ท่าทางน่าอร่อยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ ไปตามหาเหมียวกันดีกว่าไปเด็กๆพี่ดีน้องนายขุนเขา
ไปตามหาอีเหมียว
ไปตามหาอีเหมียวอีก
ตามมาตามมา
เฮ้ย
เห็นแวบ
รู้เหรอป๊า
เห็นอยู่
เห็นอยู่
ใช่มันอยู่แถวนี้แหละ
เฮ้ย แถวนี้เลยเหรอ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมีย
ไปบูชายันเหนียว
เมียวเมียวเมียวโอ้ยป๊าป๊า
เมียว
นี่เหรอไอเหมียวเจอจนได้แล้วพี่ดีโอ้แส่ดงว่าวันนี้มันอาจจะไปเล่นทั้งวันน่ะ
ใช อ๋อใครจะเป็นอุ้มแมวไปกินโอ้โห
ใช่แล้วโอ้โหเราก็คิดจินตนาการสงสัยจะดูหนังเยอะเนาะพี่ดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่ละครนะคะเพื่อนๆไม่มีอะไรเลยค่ะอย่าเข้าใจผิดใช่ไหมเราต้องคิดก่อนใช่ไหมคะพี่ดีใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม
ใช่ ใช่ กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะแล้วก็ช่องคุณขอทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย